ค่ะ ดูต่อนะคะ อันนี้ลูกค้ามีเส้น กากบาทในมือนะคะ ก็จะเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ มี sixth sense มีองค์บ้านเราว่าเนาะ มีอะไรที่เป็นพิเศษพิเศษกว่าคนอื่นในเรื่องลี้ลับนะคะ อันนี้เส้นใจของน้อง แบ่งออกเป็นสองสามแฉก สองแฉกนี้มาเนินพฤหัสกับเนินเงิน เส้นใจหนึ่งฝักใฝ่เรื่องเงิน เส้นใจหนึ่งฝักใฝ่เรื่องคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็สิ่งลี้ลับ แต่เส้นใจหนึ่งมาทางเนินสุข หมายถึงความทุกข์ในเรื่องของความรัก นะคะ ความรักของน้องจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแม่ดูอันนี้หน่อย โอเค อันนี้เส้นใจ เส้นสมรสนะ เส้นสมรสน้องโค้ง โค้งก็เหมือนเราปลูกต้นไม้แล้วมันเหี่ยวลูก ความรักก็จะไม่ค่อยดีนะคะ เรื่องความรักไม่ค่อยดี อันนี้เหมือนกัน อันนี้เส้นสมรส สมรสน้อง แตก แล้วก็มีหลายเส้น ขอโทษนะคะ ก็คือเรื่องคู่ครองไม่ดี เนาะ อาจจะได้แต่งงานหลายครั้ง แต่งงานหรือยัง
โอ้ยผิดหวังมาเยอะแยะมากมาย
เยอะ เออนั่นแหละ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ในในมือ
ถึงเราจะดียังไงก็ได้คู่ไม่ดีหนูหนูก็ต้องเลิกหนูไม่ทน
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามือ เพราะว่ามือมันเป็นแบบนี้นะคะ ลูก ทีนี้ของน้อง เดี๋ยวดูต่อ อันนี้น้องมีเส้นธุรกิจนะ มีเส้นธุรกิจ น้องมีเส้นที่ครบองค์ มีเส้นธุรกิจ มีเส้น
หนูเป็นเจ้าของธุรกิจ
มา แล้วน้องทำอะไรลูก
หนูเป็นเจ้าของร้านตัดผมกับเสริมสวย
อ๋อ สุดยอดมาก น้องมีเส้นมรดกด้วยนะ ได้มรดกหรือยัง
ไม่ไม่มีพ่อแม่พี่น้องไม่มีอะไรให้
แต่ โอเค แสดงว่าเราจะได้จากคู่ครอง เพราะว่าเส้นมรดกเห็นชัดเชื่อครูเถอะ วันหนึ่งน้องจะได้ ครูนี่เป็นลูกกำพร้า
อืม
ก็ มีเส้นมรดกเหมือนกัน
อืม
แล้วบอกจะได้มาจากไหน จนเฒ่า จนแก่ก็เลยได้มรดกจากแฟนเพิ่นให้ ก็เลยว่าเอ้า อันนี้ก็เอิ้นมรดกเด้อค่ะมาได้ซื้อบ่แม่นจากพ่อจากแม่เท่านั้น แต่อีหลาเห็นชัดเด้อ อีหลาสิมีเด้อ สิได้ นี่เส้นอาทิตย์ก็คือสิเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ มีชื่อเสียงมีลาภเราถึงได้โดยง่าย น้องมี เส้นอาทิตย์เป็นเจดีย์เงินด้วยนะ เพราะฉะนั้นฐานะทางการเงินน้องจะโอเค
ต่อไปข้างหน้าป่ะจ๊ะ
เราไปข้างหน้าค่ะ เมื่ออายุห้าสิบขึ้น
อืม
นะคะ เมื่ออายุห้าสิบขึ้นเนาะ ก็จะโอเค แต่ว่าในมือนี้สรุปแล้วมีเส้นค้ำเส้นอะไรอายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะ มีซิกเซนมีองค์ มีเจดีย์เงินแล้วก็ได้มี จะได้มรดกเพราะว่ามีเส้นมรดกนะคะเนาะ แต่เรื่องที่ไม่ดีในมือคือเรื่องความรักเรื่องคู่ครองนะคะ จะไม่ดีนะคะ
อันนี้จะมันขึ้นหลายๆเส้นเนี่ยจ้ะ
อันนี้คือเส้นพุทธแม่ลูก เส้นพุทธคือเส้นธุรกิจที่แม่ทักเมื่อกี้ไว้อีหลามีเส้นธุรกิจ อีหลาสามารถทำธุรกิจได้หลายอย่างไม่เฉพาะอย่างเดียวเนาะ เนาะ เดี๋ยวครูจะดูตอนในนี้ให้
จ้ะ
ค่ะ